สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟ้า Product Sale Aruba ที่บริษัท VST ECS ประเทศไทย วันนี้เราจะมาพูดถึงสินค้าที่ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ Aruba Instant On มีสวิตช์แล้วจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าได้รับตัว demo สวิตช์รุ่น Aruba Instant On หนึ่งเก้าสามศูนย์ สี่สิบแปด พอร์ต PoE สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ Class สี่ ที่มาพร้อมกับตัว เอส เอฟ พี Plus ถึง สี่ พอร์ตด้วยกันนะคะ ข้อแตกต่างภายนอกที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ Aruba มีสวิตช์สีขาวแล้วจ้า อายร้องกรี๊ดเลย เรามาดูกันค่ะว่าเจ้าตัวสวิตช์หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่อยู่ในมือฟ้าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ที่มาถึง สี่สิบแปด พอร์ต พร้อมด้วย เอส เอฟ พี Plus สี่ พอร์ต โดดเด่นไปด้วยไฟแสดงสถานะ Cloud Heat Rate เอส ดี พี และ PoE ห้า ฟีเจอร์เด่นของ Aruba Instant On หนึ่งเก้าสามศูนย์ Switch หนึ่ง Cloud Based Management สามารถบริหารจัดการได้จากทุกที่ทุกเวลา สอง เป็น Switch Layer สอง Plus ที่สามารถทำเรื่องของ Routing ได้ สาม Switch PoE Class สี่ ที่สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง สามสิบ วัตต์ต่อพอร์ต สี่ เป็นสวิตช์รุ่นเริ่มต้นที่มีพอร์ต เอส เอฟ พี Plus หรือ สิบ จิกในรุ่น ยี่สิบสี่ พอร์ตขึ้นไป ห้า เรื่องความปลอดภัย เรามี Security แบบ แปดศูนย์สอง ดอท วัน เอ็กซ์ และการป้องกันการโจมตีแบบ DOS และข้อดีของสวิตช์ตระกูลนี้คือการ Management ผ่านคลาวด์แบบฟรีๆ โดยไม่ต้องเสีย Subscription รายปี และสามารถ set up ได้ง่ายๆ ผ่าน Mobile Application ง่ายแบบนี้เลยค่ะ ยังค่ะ เท่านี้ยังไม่พอ Aruba Instant On Switch รุ่นนี้ รับประกันกันแบบ Limited Lifetime Warranty กันไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฟ้าคงบอกได้แค่ว่า หยุด หยุดที่ Aruba Instant On Switch กันนะคะ